สวัสดีครับ คลิปนี้ออกมาหว่านข้าวครับ กำลังเทข้าวใส่เครื่องพ่นครับ เตรียมสิไปหว่านครับ สิเอาเบิดเลยบ่ครับนี่
เอาเบิดเลย นี่เลยจะได้เลย โอ้ มันหัว
โอ้ย
กระสอบกระหนูครับ
โอ้ย
ปานนั้นนอนสบายอยู่เนาะ เอ้ย
อ้าว ก็พักรถนั่นเลยนะ
เอ้า เดินเครื่องแล้วนะครับบัดนี้ เนี่ย เรียบร้อยครับ หลังจากที่เทข้าวใส่เครื่องพ่นเรียบร้อยแล้วก็ย่างมาฮอดไฮ่นาแล้วครับนี่ ผมมาดักถ่าทางหน้าเลยครับ เอ้า เริ่มลงมือหว่านแล้วครับ มาฮอดกับบ่พูดพร่ำทำเพลง หว่านเลยครับ นี่แหละครับ เอ้า หว่านผู้เดียวเลยนะครับมื้อนี้ เบิดท่งนี่แหละครับ ก่อนสิหว่านข้าวก็ไถครับ ไถเสร็จแล้วก็ปั่นครับ ปั่นไปรอบหนึ่งก่อนครับนี่ ปั่นแล้วก็หว่านข้าวตามหลังครับ โอ้ ขั้นตอนเพิ่นก็ละเอียดอยู่เด้ครับ บางคนก็ไถแล้วก็หว่านข้าวเลย แต่อันนี้เพิ่นไถแล้วก็ปั่นก่อนครับ ปั่นแล้วค่อยมาหว่าน หว่านแล้วก็สิได้ปั่นอีกรอบหนึ่งครับนี่ โอ้ย แน่นอนขนาดครับ เนาะ นี่ครับ ผู้เดียวเลยเด้อครับนี่ นาเบิดท่งนี่ครับ ปั่นคักๆ แล้วก็หว่านครับ เป็นหว่านแห้งเนาะครับ แถวทางนี้เพิ่นบ่มีน้ำดอกครับ ก็คือใช้วิธีการหว่านแบบนี้ไปเลยครับ หว่านแห้งครับ พอเฮาหว่านไปแล้วก็ พอฝนตกลงมาก็ข้าวก็สิงอกครับ พอข้าวงอกจักหน่อยเฮาก็ตันน้ำได้ครับ ตันน้ำใส่ไว้ ให้น้ำขังไว้ครับ ตึงไว้บ่ให้หญ้าเกิด นี่ก็เป็นวิธีภูมิปัญญาเนาะครับ เนาะ จากเมื่อก่อนดำ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นการหว่านครับ ก็สะดวกรวดเร็วขึ้นกว่าเก่า นาดำก็ใช้เวลาโดน ใช้ทุนหลายครับ แล้วก็เสียเวลาพร้อมครับ เอาแบบนี้แหละครับ สะดวกสบายดีครับ บ่ต้องจ้างคนมาดำครับ ลดต้นทุนครับ หว่านนี่ก็ โอ้ ฝีมือเติบเด้อครับ ต้องกะระยะให้พอดีครับ ให้ระยะห่างบ่ถี่แล้วก็บ่ห่างจนเกินไปครับ ถ้าห่างหลายก็หญ้าสิเกิด ถ้าถี่หลายข้าวก็สิบ่งามครับ ต้องพอดีพอดีครับ เพิ่นก็คำนวณเรียบร้อยครับ นี่ครับ มืออาชีพ เฮ็ดนาหลายท่งได้ครับนี่ ขยันครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับ หลังจากหว่านข้าวแล้วแล้วนี่ก็สิปลูกมันต่อเลยเด้อครับนี่ มันก็เริ่มแตกใบ แตกง่าออกแล้วครับ เพราะว่า ฝนตกลงมา ซุ่มครับเฮ็ดให้มันแตกง่าแตกใบครับ นะ ย่างตามเบิ่งเพิ่นจักหน่อยครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ แป๊บเดียวครับ เพิ่นหว่านจำได้บ่บุนี่ย่างไปทางใด หว่านซ้ำนี่ก็ เรียบร้อยเลยแล้วครับ เข้ากันแน่นตับเลยแล้วครับนี่ นี่ครับ หว่านโอ้แล้วแล้วครับให้นี่ เดี๋ยวสิไปให้ใหม่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ